สวัสดีค่ะเพื่อนๆมา เปลี่ยนสายลมเสร็จแล้วอีกเส้นหนึ่งเส้นน้อยสุดนะ เส้นนี้นะคะเพื่อน เสร็จแล้วแต่ว่าเนี่ย เครื่องถอดยางไม่มีแรงนะคะเพื่อนหาสาเหตุเจอแล้วเนี่ย เพราะเด็กถอดว่าเด็กเครื่องมันไม่มีแรงนะแรงมันตกเห็นไหมเนี่ย สายพานมันยานมากนะเพื่อนให้ดู มันก็จะเหมือนรถ ที เอฟ อาร์ เนี่ยเวลาสายพานใด เนี่ยสายพานใด ถ้ามันยาน มันก็ไม่ชัดไฟนะเพื่อนเห็นไหม รู้แล้วทำไมไม่มีแรงเนี่ยนะคะเพื่อนดู เนี่ย ไอ้นี่มันสึกนะเนี่ยลูกยางตรงไหนเห็นไหม ลูกยางตรงนั้นชั้นเนี่ย ให้เด็กดูเด็กไม่ดูนะคะเพื่อนเนี่ย ต้องรื้อเองถึงเห็นนะคะเพื่อนๆเห็นไหม นี่ไง สาเหตุที่เครื่องไม่มีแรงเนี่ยเพราะลูกยางพวกนั้นมันสึกหมดเลยเห็นไหม นี่เนี่ยลูกยาง มีลูกยางสึกหมดเลยนะคะเพื่อนเห็นไหม เนี่ยอันนี้เปลี่ยนไปแล้วตัวนึงเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเปลี่ยนแล้ว สองตัว เด็กเขาบ่นบ่นว่าเออเครื่องถอดยางไม่มีแรงไม่ค่อยจะหมุนต้องใช้คนช่วยนะเพื่อน นี่ไงเจอแล้วเห็นไหม จะเป็นพวกลูกยาง ลูกยางเขาสึกนะคะเพื่อนเห็นไหม นี่นะเนี่ยลูกยางเนี่ยสึกหมดแล้ว มันจะมีสองชั้นนะเนี่ย หายหมดเลยนะคะเพื่อนเนี่ยเจอแล้ว ในวันนี้มาแก้ เครื่องถอดยางไม่มีแรงเครื่องถอดยางเขาจะใช้มอเตอร์ในการหมุน หมุนจาน จานเครื่องถอดยางนะคะเพื่อนจะใช้ตัวนี้ใช้มอเตอร์หมุน แต่ตัวล็อกล็อกลมล็อก ล็อกแม็กล็อกอะไรนี่จะใช้ลมนะ แต่ว่าเวลาหมุนนี่จะใช้มอเตอร์นะคะเพื่อนเนี่ยมอเตอร์อย่างนี้ เนี่ยมอเตอร์ถ้าเป็นสองสายก็จะแรงหน่อยถ้าเป็นสามสาย ไอ้ถ้าเป็นสองสายเสียงเขาจะดังแต่แรงไม่ค่อยมีถ้าเป็นเครื่องสามสาย ถ้าติดมาจากเครื่องเลยมันก็จะดีนะเพื่อน ถ้าจากเครื่องนำเข้าส่วนมากเขาจะเป็นสามสายถ้าเราเปลี่ยนเป็นสองแรงอ่ะแรงมันจะไม่ค่อยมีนะแรงมันจะน้อยกว่า สู้เดิมๆไม่ได้อันนี้จะเป็นสามแรงนะ สามเฟสใช้ไฟสามเฟสนะมอเตอร์เนี่ย ไม่ต้องเปลี่ยนออกใหม่นะคะเพื่อนเพราะที่บ้านลงไฟแบบสองเฟสกับสามเฟส เพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือบางตัวเวลานำเข้ามานี่เขาจะเป็นสามเฟสนะ แต่ถ้า บางที่บางอู่เขาไม่มีไฟสามเฟสเขาต้องมาเปลี่ยนมอเตอร์ตัวเนี้ย เป็นสองสองเฟสนะคะเพื่อน แต่ตัวนี้เป็นสามเฟสเนี่ย แต่แรงไม่มีเนี่ยเจอแล้วเห็นไหมเนี่ยลูกยางสึกหมดเลยเนี่ย ลูกยางตรงนี้นะคะเพื่อน ให้ดู เนี่ยโอ้โหลูกยางไม่มีเหลือเลยนะคะเพื่อนเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเหลือแต่น็อตเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวต้องใส่ลูกยางไปใหม่ โอเค มา นี่มาดู เครื่องถอดยางแรงตกแรงไม่มีนะคะเพื่อนๆนะเป็นที่นี่เห็นไหมดูสายพานยานเติบเตยเติบเตยเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆมองเห็นไหมเนี่ย นี่นะ ตรงนี้ปกติมันจะเป็นยูริเทนนะคะเพื่อน มันแตกหมดเลยไงเนี่ยนะ แตกหมดเลยเห็นไหมเนี่ยเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวฝั่งนี้ต้องเปลี่ยนอีกนะเห็นไหมเนี่ย แตกหมดเลย เดี๋ยวต้องเอาลูกยางลอง นี่นะ ใช้ลูกยางหูโชกเนี่ยนะคะเพื่อนแปลงเอา <laughs> ดัดแปลงเครื่องไม่มีแรงนะคะเพื่อนหาสาเหตุเจอแล้วเพราะว่าเนี่ยสายพานมอเตอร์ ถ้ามันสึกหมดแล้วสายพานมอเตอร์มันจะยานมากอันนี้ตึงแล้วนะคะเพื่อนเดี๋ยวเหลือสองตัวนี่นะ แหกๆเลยเนี่ย ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวพักก่อน นี่นี่นะคะเพื่อนต้องทำเองนะ เพราะว่าให้เด็กทำแล้วเขาบอกเขาไปทำ นี่ต้องทำเองนะ ยังขันน็อตไม่เสร็จ เนี่ยเหลือฝั่งนี้อีกสองตัว เดี๋ยวพักยกก่อน นี่นะคะเพื่อนเนี่ย สายพานตึงแล้วแต่กี้นี่หย่อนตับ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 เลยเหลือสองตัวนะนี่ ง่ายๆนะคะเพื่อนใช้ลูกยาง ลูกยางชกเก่านะถ้าตัวใหม่ใส่ไม่ได้นะมันจะหนาเนี่ย เพราะลูกยางชกเก่ามันจะแบนอยู่แล้วนี่ นะเพื่อนๆเห็นไหมนั่นตัวนี้ นี่เดี๋ยวเพื่อนงงเลยนี่นะ นี่เจอแล้วสาเหตุที่ทำเครื่องถอดไม่มีแรงนะเพื่อนเกี่ยวกับมอเตอร์นี่ไหม เพราะว่าสายตรงเนี้ย สายพานมันจะยานนะเพื่อนถ้ายานมันก็ไม่มีแรงถ้าตึงไปก็เดี๋ยวจะขาดนะ สายพานเนี่ยโอ้โหนานมากนะต้องเปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนนะเพื่อน แค่นี้ก่อน